สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Healthy Day รันเวย์สุขภาพพบกันแบบนี้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาบ่าย 2 โมงทางช่อง 9 MCOT HD คุณผู้ชมครับวันพรุ่งนี้เป็นวันสิ้นปีแล้ว เราจะมาดูกันนะครับว่าเทรนด์สุขภาพในปี
ค่ะ
2565 จะเป็นอย่างไร แล้วเราจะดูแลตัวเองอย่างไรครับ น้องปอน่าสนใจมากๆสวัสดีครับ
ค่ะ ใช่ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์สง่าสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่างที่อาจารย์สง่าเกริ่นนะคะแล้วแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยโควิดก็ยังอยู่กับเราและไม่รู้ว่าจะอยู่กับเราไปอีกนานแค่ไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาปรับชีวิตให้เป็น new normal กันเดี๋ยวเรามาคุยกันในวันนี้ค่ะแล้วนอกเหนือจากทีวีแล้วนะคะคุณผู้ชมยังสามารถชมผ่านออนไลน์ได้ในเพจ Facebook 9MCOT รวมไปถึงยังร่วมกิจกรรมรับเสื้อลมหายใจเดียวกันได้ด้วยกติกาจะเป็นไงไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ร่วมถามคำถามสุขภาพในรายการ Healthy Day รันเวย์สุขภาพ พร้อมแชร์ไลฟ์จากแฟนเพจ 9MCOT มีสิทธิ์รับเสื้อลมหายใจเดียวกัน
คุณผู้ชมครับท่านเคยสังเกตตัวเองไหมหรือสำรวจตัวเองไหมว่าปีที่ผ่านมานั้นเนี่ย <laughs> ท่านเจ็บป่วยบ่อยไหมไปหาหมอกี่ครั้งแล้วน้ำหนักขึ้นน้ำตาลเบาหวานความดันพุ่งหรือเปล่าต้องสำรวจตัวเองครับน้องปอ
ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดเราต้องมาดูว่าเทรนด์สุขภาพจะเกิดอะไรขึ้นในปี 2565 เพราะโควิดก็ยังไม่ไปวันนี้เรามีผู้จะมาบอกเราท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านส่งเสริมสุขภาพอย่างแท้จริงท่านเป็นผู้ช่วยผู้จัดการสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสสเสือ3ตัวครับท่านนายแพทย์ไพโรจน์เสาน่วมท่านอยู่กับเราในห้องส่งครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ขอบพระคุณอาจารย์มากเลยอาจารย์ให้เกียรติกับเราในเทปสุดท้ายแห่งปีจริงๆเราจึงพยายามจะรวบรวมเอาทั้งหมดที่เราพูดคุยมาไว้ที่อาจารย์หมอไพโรจน์
เป็นเทป ใช่ ค่ะ ถูกต้องค่ะอย่างที่
ครับ
น้องปอ
อาจารย์สง่าเกริ่นว่าโอ้โหตลอดปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีแบบมรสุมมีวิกฤตอะไรมากมายเลยอยากจะถามอาจารย์ไพโรจน์ค่ะว่าในปีหน้า 2565 เนี่ยวิกฤตต่างๆอาจจะยังคงอยู่เราเนี่ยจะเตรียมตั้งมือรับกับมันยังไงดีคะอาจารย์ค่ะ
ครับ
ครับจริงเรื่องนี้นะครับเราได้มีการทำศึกษาวิจัยนะอาจารย์ครับเรียกว่าการจับเทรนด์สุขภาพในปี 2565 นะครับดู
ค่ะ
โอ้
ทั้งข้อมูลสถิติวิชาการ
ครับ
นะครับดูจาก Social Listening ก็คือตอนนี้เราสามารถที่จะรับฟังข้อมูล
อ๋อ
ค่ะ
ว่าสังคมกำลังคุยเรื่องอะไรกันอยู่ได้เรามีเทคนิค
อ๋อ
อืมค่ะ
วิธีการเยอะเลยนะครับแต่เราไม่สามารถระบุตัวบุคคลได้นะแต่บอกว่าตอนนี้
เก็บสถิติไว้
ใช่สังคมกำลังให้ความสำคัญเรื่องอะไรนะครับและในขณะเดียวกันเนี่ยมันไม่ใช่สะท้อนเพียงปัญหามันสะท้อนวิธีแก้ให้ด้วย
ค่ะ
อีกต่างหาก
อืมค่ะ
ใช่แล้วเพราะแล้วจริงๆข้อมูลวิชาการเราเนี่ยเราก็มีเพียงพอที่จะตอบได้ว่าคืออะไรบ้างตอนนี้เราได้ทำการสรุปมาแล้วคิดว่า10ประเด็นต่อไปนี้ที่ผมจะเล่าให้ฟังเนี่ย
ค่ะ
ครับ
คือสิ่งสำคัญ นะฮะอาจจะยกบางเรื่องนะฮะเรื่องแรกเลย
อาจารย์เริ่มเลยฮะน่าสนใจมาก
เรื่องแรกครับการใช้ชีวิตอยู่กับ new normal ของเรา
ว้า
ใช
นะฮะ
ว่
No new normal
โควิดยังอยู่กับเราต่อนะฮะการปรับวิถีชีวิตเรายังไงให้มันเข้ากัน
ค่ะ
อ่าฮะ
อืม
ได้นะฮะเราจะต้องล้างมือนะครับใส่หน้ากาก
ใช
เออ
วัคซีนนะครับ
่
social distancing เนี่ยยังเป็นจุดสำคัญ
อาจารย์กำลังจะบอกว่าปี65ก็ยังทำแบบนี้อยู่
ก็ยังต้องทำอยู่แต่ทำภายใต้บริบทที่อาจจะต้องเรียนรู้ไปกับมันมากขึ้นนะ
อ่า
ค่ะ
ฮะ
ครับ
เชื้อที่มันดื้อยาหรือเชื้อใหม่ๆขึ้นมาใช่ไหมนะครับอย่างเช่นตอนนี้เราพูดถึงโอไมครอนที่เข้ามาเราก็ต้องเฝ้าระวังอยู่ว่ามันจะแรงไม่แรงยังไง
อืม เออ ใช่ อีก
ใช่
นะครับ
ต่างหาก
ๆ
เพราะฉะนั้นวิธีของเราเนี่ยก็คือติดตามจากผู้ที่รู้จริงและจัดการเรื่องนี้ก็คือกระทรวงสาธารณสุขนะฮะ
โอเค ครับอืม
ค่ะ
อย่าเพิ่งไปเชื่อคนอื่น
ถูกต้อง
นะ <laughs> ฮะแล้วมันจะมีเรื่องข่าวลวงข่าวหลอกอะไร
เยอะมาก
มากนะครับ
อันนั้นเป็นอันที่หนึ่งแล้วอาจารย์
<chuckles> ค่ะ
ใช่ครับ
อันที่สอง
อันที่สองครับเรื่องการกิน
โอ้สำคัญมากมาเป็นอันดับสองเลย
นะฮะ การกินเนี่ยบ้านเราเนี่ยเราบอกว่าเราอยู่ในประเทศที่มีอุดมสมบูรณ์พรั่ง
ใช่
ถูก
พร้อมถามว่าจริงไหม เรายังเจอปัญหา สองขั้วของปัญหาอยู่ตอนนี้คือสมัยก่อนรุ่นอาจารย์รุ่นผมเนี่ยอาจจะเจอรุ่นพวกทุรโภชนาการ
เออ
ขาดอาหารอาหารไม่พอผอมอะไรเงี้ยนะฮะตอนนี้เราเจอ
ขาดอาหารไม่มีจะกิน แต่คราวนี้
ค่ะ
อีขาดก็เราดีขึ้น
เออ
แต่เราที่เราเจอขึ้นคือพวก
อ้วนไปมีไหมคะรุ่นนี้
อ้วนขึ้นเกินขึ้น
เกิน <laughs> อ้วนขึ้นเราจะเห็นแล้ว
เด็กสมัยนี้เนาะค่ะ
ใช่
ลองไม่เชื่อลองเป็นนับตรงประตูโรงเรียนนะ
อ่ะ
อ้วนไม่อ้วนอ้วนไม่อ้วนเราจะเจออ้วนอ้วนอ้วนเนี่ย
<chuckles>
<laughs> เยอะเลย
<laughs> นะฮะ
โอ้โฮคุณหมอค่ะ
นะครับเราก็จะเจอเยอะขึ้นเราเจอปัญหาทั้งสองขั้นตอนนี้
โอเค
เราก็ต้องแก้ใช่ไหมฮะ
นะฮะ
ค่ะ
นะครับ
อันนั้นคือเทรนด์เรื่องการกินต่อไปครับ
ครับอันที่3คือเรื่องสุขภาพของเด็ก
สุขภาพของเด็ก
อ๋อค่ะ
นะฮะเด็กเนี่ยตอนนี้น่าจากข้อมูลเนี่ยมันสะท้อนมาหลายเรื่องมากเลย
ค่ะ
อือฮึ
นะครับว่าโควิดเนี่ยทำให้เด็กเนี่ยที่หนึ่งไปโรงเรียนไม่ได้
อ๋อ
ใช่ไหมเรียนรู้หน้าจอเป็นสำคัญ
ครับ
โอ้โฮ
อืมอืม
นะฮะ ถามว่าเด็กได้ไปวิ่งเล่นไหม
ไม่มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนด้วยเนาะค่ะ
อาจจะมีโอกาสที่จะไปเล่นอย่างเงี้ยน้อยลงนะครับเพราะว่า
อืออืออือ
อืมๆๆค่ะ
มาตรการต่างๆนี้นะครับนะฮะ
ครับ
เราจะเห็นข้อมูลนั่นคือเด็กไทยเราเนี่ยขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายน้อยนะฮะ
ถูกต้อง
อืม
องค์การอนามัยโลกบอกว่าจะต้องขยับได้อย่างน้อยวันละ60นาทีใ
เออ
ค่ะ
ห้ทายว่าเด็กไทยทำได้เท่าไหร่
เออ ครับ
เท่าไรอะคะคุณหมอ
รุ่นอาจารย์น่าจะเกือบ 100% แน่
ประมาณนั้น
เล่นกันนะรุ่นตอนนี้นะฮะประมาณ
ค่ะ
26% นั่นเอง
แค่นั้นเอง
100 คนมี 26
โอ้โ
อยู่กับ iPad
คน
ห
มือถือ
ที่สามารถขยับเขยื้อนได้ตามที่องค์การอนามัยโลกบอก
ค่ะ
อืมอืม
นะฮะเมื่อกี้เรื่องกินก็เป็นเรื่องใหญ่ไปแล้วนะเรื่องออกกำลังกายเรื่องขยับนะฮะแล้วยิ่งกระบวนการเรียนเนี่ยตัวนี้เป็นไงฮะ
ครับ อืม
มันจะไม่มีปฏิสัมพันธ์แบบสมัยก่อน
ออนไลน์
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่การเรียนรู้อาจจะไม่ได้เท่ากับรุ่นก่อนๆนะ
ใช่
ใช่
ฮะเราก็แต่ก็เราอยู่ภายใต้ข้อจำกัดนะฮะมันก็ต้องเรียนรู้หาวิธีจัดการไป
อืม
ครับ
นะฮะตอนนี้มีตัวช่วยเยอะนะ เราโทษเทคโนโลยีแต่เทคโนโลยีอาจจะเป็นตัวช่วยเราบาง
ค่ะ
ครับ
อันอย่างเช่นว่า เป็นเพื่อนให้คำแนะนำอะไรอย่างเงี้ยนะครับเข้าไปในเว็บไซต์หลายที่เนี่ย
อืมอืมอืม ครับ
เขาจะเป็นคำแนะนำว่าเราจะจัดการเรื่องนี้ยังไงนะฮะเราก็ไม่ได้โดดเดี่ยวนะ
อืม
ค่ะ
<laughs> ครับมีคนช่วยครับ
ครับ โอเค
อืม
แล้วที่เหลืออยู่อยากให้อาจารย์ขมวดนิดนึงว่ามันเทรนด์ของปี65นั้นเนี่ย
ครับ
นอกจาก3เรื่องนี้แล้วจะมีอะไรอีกที่สำคัญ
เรื่องที่ เหมือนจะเป็นไม่เป็นสุขภาพแต่คือสุขภาพล้วนๆเลยก็คือเรื่องข่าวลวงข่าวหลอก
โอ้
โอ้โฮเดี๋ยวนี้มีข่าวแชร์เยอะมากเลยค่ะ
นะบางคนบอกข่าวลวงเรื่องสื่อสาร ประเด็นในข่าวลวงข่าวหลอกรู้ไหมฮะ
ค่ะ
1 ใน 3 top เลยเนี่ยคือสุขภาพตรงนั้นฮะ
ใช่ไหม
อืม
กินอะไรได้บ้างกินอันนี้แก้โรคนั่น
เออ
ค่ะ
กินอันนั้นรักษาโรคนี้เนี่ย
ถูก
ไอ้พวกนี้ทำให้เราเสียโอกาสในการที่รักษาที่ถูกต้อง
อือฮะ
และแถมปฏิบัติตัวผิดอีกอย่างเงี้ยนะครับก็ยิ่งทำให้
ครับ
ตับไตไส้พุงเรามีปัญหานะบางทีบางคนบอกโปรโมทสมุนไพรบางตัว
ค่ะ
เออ
โดยที่ข้อมูลวิชาการไม่ได้มีพูดอะไรเลย
ถูกต้อง
ค่ะ
เป็นข่าวระดับเมาส์มอยท่านเองอะไรเงี้ย
ค่ะ
ถูก
ซึ่งอันนี้น่ากลัวนะ
น่ากลัวไม่ใช่กระทบเพียงแค่ตัวคนที่รับเสพข่าวมันกระทบทั้งสังคมเลยสูญเสียเศรษฐกิจ
ใช่ใช่ ใช
น้องปอ
ใช่
่
และที่สำคัญที่สุดอาจจะไปซ้ำเติมโรคที่ตัวเองเป็นอยู่ก็ได้
ใช่แล้ววันนี้มันฉลาดนะเขาก็จะไปให้คนที่น่าเชื่อถือ
และให้คนที่เชื่อถือแชร์เหรอคะ
บางที อะไรเงี้ยบางทีถ้ายิ่งคนน่าเชื่อถืออย่างอาจารย์สง่านะไปแชร์เรื่องอาหารบางอันสิโดยที่เราไม่อ่านนะ
โอ้โฮ อุ๊ยทุกคนก็เชื่อเนาะ
ถูกต้อง
คนเชื่อไปแล้วโดยที่ยังไม่ได้ดูเลยว่าเฮ้ยข้างเนื้อหาคืออะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยต้อง
มันจริงไหม
จริงค่ะ
จัดการฮะทุกคน
ครับ แอบอ้าง
เป็นอะไรเป็นนักสื่อสารได้แต่ทุกคนควรจะต้องอะไรทบทวนนะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ทบทวนรีวิวแล้วอันไหนไม่แน่ใจถามผู้รู้ถามผู้ที่มีอำนาจในการบอกเรื่องนี้
ใช่แล้ว
<laughs> ครับ
โอ้น่าสนใจครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมครับผมอยากจะให้อาจารย์หมอไพโรจน์พุ่งมาที่เรื่องเทรนด์สุขภาพเรื่องอาหารเรื่องโภชนาการทั้งเด็กและผู้ใหญ่ที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยอาจารย์คิดว่าแน่นอนที่สุดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังมันมาแน่นอน
ค่ะ
ใช่ครับ
เด็กก็คือภาวะขาดสารอาหารและภาวะโภชนาการเกินแล้วอาจารย์จะแนะนำการกินอย่างไรในปีหน้า
อ้วนค่ะ
ครับเรื่องกินเนี่ยเน้นอยู่2เรื่องนะหนึ่งกินให้เพียงพอ
โอเคพอ
ค่ะ
เพียงพอคือปริมาณดูเชิงปริมาณอันที่ 2เชิงคุณภาพ
เออ เออ
คุณภาพมีไม่กี่เรื่องเรื่องที่เราพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกแต่จะเป็นเรื่องสำคัญอันที่หนึ่งผักผลไม้ยังต้องเป็นตัวนำ
ใช่ ต้องเพิ่มอืม
นะฮะวิธีง่ายๆทุกครั้งที่กินเนี่ยแบ่งครึ่งจานเป็นผักผลไม้
โอเค
แค่กินเท่านี้3มื้อเนี่ยนะแค่3มื้อนะอาจารย์ไม่ใช่
5 หมู่แล้ว
<laughs> ถ้ามื้อเกินเนี่ย มันจะทำให้เราได้ผักผลไม้เพียงพอนะครับอันที่2ก็เรื่องคุณภาพก็คือเรื่องหวาน
ถูกต้องครับ อืม
ค่ะ
มันและก็เค็ม
อืมอืม
ลด
นะผมย้ำเรื่องเค็มดีกว่า
ค่ะ
โอ้
เค็มเนี่ยเป็นพิษภัยที่อยู่กับเรามานานแล้วแล้วเราตอนนี้เรากำลัง
มันมาแรงมาก
ซีเรียสกับมันนะฮะเพราะมันมาในหลายรูปแบบอาหาร
ถูกต้อง
ค่ะ
แปรรูปเงี้ยนะครับนะฮะหรือว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปซุปก้อนนะฮะ
อืม อืมอืม
นะเราสามารถช่วยกันลดปริมาณการบริโภคได้แล้วพวกนี้เนี่ยช่วยเรื่องเบาหวานความดันโรค
ค่ะ
NCD ที่อาจารย์บอกเนี่ยเค็มเนี่ยเป็นส่วนสำคัญส่วน
ค่ะ
ถูกต้องครับ
หนึ่งเลย
อืม
นะครับนะฮะลดการปรุงเครื่องปรุงนะฮะ
ค่ะ
อย่างเช่นใครกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะเทคนิคกินก๋วยเตี๋ยวกินแล้วไม่ต้องปรุง
ครับ เห็นสสสมีแนวโน้มว่าจะขึ้นภาษีเกลือภาษีโซเดียม
ใช่ครับก็เป็นนโยบายของรัฐบาล
อืม
ค่ะ
อ๋อ
ที่เห็นความสำคัญว่าเราจะ
นะครับ
จริงๆเจตนาของการขึ้นภาษีเนี่ยเราไม่ได้อยากได้ตังค์นะ
อืม
อืม
เขาต้องการที่จะทำให้การมีการ บังคับให้มีการปรับเปลี่ยนสูตรอาหาร
ค่ะ
สูตรอาหารเนี่ยบ้านเราเนี่ยนะฮะทำไมเราบ้านเราผสมโซเดียมเยอะจัง
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปต่างประเทศเขาผสมกันแค่ 1,000
อืมอืม
ใช่ไหม
เขาจะให้เหตุผล
อืม
แล้วหลักร้อย
ว่าคนไทยกิน
บ้านเรา 1,600 อย่างเงี้ย
โอ้โห
เยอะจัง
กิน 1
มันเยอะ
เลยค่ะ
ซองแทบจะหมดโควต้าของวันนั้นวันนั้นให้กิน
ครับ
2,000 ใช่ไหมวันนี้ให้
ค่ะ
อ่ะ
กิน 2,000 มิลลิกรัมอย่างเงี้ย
เดี๋ยวปีหน้าเราติดตามดูนะครับว่าภาษีโซเดียมจะขึ้นได้จริงหรือไม่เพื่อ
อืม <chuckles> จะเป็นยังไงค่ะ
ใช่ครับ
สุขภาพของประชาชนอาจารย์
ค่ะ
เรื่องออกกำลังกายทุกคนรู้ว่ามี
อา
ครับ
ประโยชน์แล้วก็อยาก อยากจะออกแต่มันไม่ออกอาจารย์ช่วยแนะนำคุณผู้ชมทางบ้านนิดหนึ่งว่าคนขี้เกียจออกกำลังกายแล้วอ้างว่าไม่มีเวลาเนี่ยอาจารย์จะแนะนำเขายังไง
พอเราบอกงี้เรานึกว่าออกกำลังกายมันคือการไปวิ่งในสวน
อืม
ที่พื้นที่กว้างๆ
เต้นแอโรบิกว่ายน้ำขี่
ใช่
จริงๆนิยามมันคือการขยับเขยื้อนของร่างกายเราขยับที่ไหนได้บ้างที่บ้าน
จักรยาน ถูกต้อง
ทำความสะอาดบ้าน
ก็ขยับได้ ทำงานบ้านเนี่ย
ค่ะ
ก็ถือว่า
ถือว่าขยับแล้วนะบางคนทำงานบ้านก็ถือไปออกกำลังกายทั้งเหงื่อซกเลย
ค่ะ
นะครับเราใช้เวลา ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายวันหนึ่ง30 นาที5 วันเท่าไหร่150 นะฮะ
ค่ะ
ทำตาม คำแนะนำขององค์การอนามัยโลกเราเขาบอกให้ทำ150
ค่ะ
นาทีถึง300ต่อ
อืมค่ะ
อ๋อ
สัปดาห์30 นาทีเยอะไหมต่อวันนิดเดียว นะฮะ
ก็มูฟบ้างค่ะ
หรือเราอาจจะเดินในหมู่บ้านเดินในชุมชนขี่จักรยานเนี่ยการปรับวิถีชีวิตเรานี่แหละนะฮะคือการออกกำลังกายเรา
นั่นน่ะใช่
ค่ะ
อย่าไปหวังว่าเราจะต้องไป
คือ
ขึ้นบันไดแทนขึ้นลิฟต์อะไรแบบนี้
อะไรอย่างเงี้ยได้
แน่นอน คุณผู้ชมครับอาจารย์หมอไพโรจน์กำลังจะบอกเราว่าเราอย่าเอาตัวออกกำลังกายมาเป็นตัวตั้งแล้วฟอร์สตัวเอง่ไปเต้นแอโรบิกว่ายน้ำขี่จักรยานจ็อกกิ้งแต่การเคลื่อนไหวร่างกายหรือหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเหนื่อยนิ่งที่เราชอบ
<chuckles> ค่ะ ใช ค่ะ
ใช่
ใช้กันเนี่ย
ครับ
ให้มากที่สุดเท่าที่มากได้นั่นก็คือการออกกำลังกายอันสุดท้ายเลยคือเรื่องสุขภาพจิต
ค่ะ อีกเรื่องหนึ่งค่ะ ใช่เรื่องอารมณ์เพราะว่าช่วงนี้คนเครียด
ปีหน้ามันจะเป็นยังไงอารมณ์เนี่ย
สุขภาพจิตเนี่ยเราก็มีภาวะวิตกกังวลนะเครียดนะฮะจากปัญหาเศรษฐกิจปัญหาสุขภาพอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ปัญหาโควิด
ใช่มันมีทั้งการปฏิบัติตน ที่เฉพาะเจาะจง
ครับ
นะครับอย่างเช่นอะไรอะถ้าเครียดก็อาจจะปรึกษาจิตแพทย์นะฮะมีแบบประเมินตนเองของกรมสุขภาพจิตว่าเราอยู่ระยะไหน
อืม ค่ะ
อ๋อ
อันนี้คือเขาเรียกว่าเฉพาะเจาะจงแต่มันมีทางอ้อมก็คือเนี่ยออกกำลังกายเนี่ย
อื
รู้ว่าเครียดแล้วก็ไปหาอย่างอื่นทำซะไปอ่าน
มค่ะ
ใช่
หนังสือพักผ่อนปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิคุยกับเพื่อนหากลุ่มที่จะช่วยให้คำแนะนำอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
โอเค
นี่เป็นวิธีมาตรการโอบล้อมนะ แต่ที่สำคัญคือสังคมเนี่ยเป็นตัวที่จะช่วยเขาเรียกอะไร
อือฮะ
ค่ะ
หล่อหลอมให้คำแนะนำเราโดยในตัวใช่ไหม
ครับใช่ครับ
แล้วอย่างเด็กๆล่ะคะอาจารย์ถ้าเกิดว่าเขาเครียดอย่างที่ผ่านมาปี2ปีเนี่ยบางทีเขาไม่ได้ออกไปไหนเลยแล้วอยู่แต่หน้าจอไม่เจอเพื่อนเลยอะค่ะ
ครับ นี่แหละฮะเราต้องมาเพิ่มทักษะของพ่อแม่นะพ่อแม่จะมีวิธีการพูดคุยนะฮะหรือว่าเปลี่ยน
ค่ะ อืม ค่ะ
เบี่ยงเบนความสนใจเด็กยังไงให้มีความสุขมากขึ้นพาไปเล่นพาไปพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เปลี่ยนกิจกรรม
ครับ
น่าสนใจมากๆสุดท้ายนี้ครับอาจารย์ครับโควิดมันไม่ไปโอไมครอนมันมา <laughs> แล้วเราไม่รู้เหมือนกันว่าปี65สายพันธุ์ใหม่อะไรจะมาอีกหรือไม่ อาจารย์ช่วยบอกคุณผู้ชมทางบ้านนิดหนึ่งว่าแล้วเราจะอยู่กับมันได้อย่างไรอย่างเป็นสุข
ครับเราอยู่กับมันได้นะครับนะฮะสิ่งที่มาท้าทายเราแต่อันที่หนึ่งคือสร้างให้ร่างกายเราแข็งแรงเสมอ
ค่ะ
ใช่
ออกกำลังกายอาหารอารมณ์อย่างเนี้ยเป็นเบสิกเลยเป็นภูมิต้านทานพื้นฐานของเราแล้วเราก็เรียนรู้กับมันว่ามาตรการเฉพาะคืออะไรนะฮะเดี๋ยวทางรัฐบาลคงจะบอกเนี่ยนะฮะมาตรฐานเฉพาะอย่างเช่นเราต้องฉีดวัคซีนไหมนะฮะต้องทำอะไรเพิ่มขึ้นนะ
อืม
ครับ
แต่ตอนนี้เรารู้แล้วหน้ากากนะครับล้างมือ social distancing วัคซีนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างอื่นเนี่ยรอฟังแล้วเราเรียนรู้แต่ที่สำคัญคือ ภูมิต้านทานพื้นฐานออกกำลังกายอาหารอารมณ์อันนี้เป็นไม่ต้องมีโควิดก็ต้องทำ
มาก่อนเลยเบสิก
ชัดเจนมากๆเลย
<laughs> นะครับ
ค่ะ
ไม่มีโควิดก็จะทำผมขอตอกย้ำว่าช่วงระหว่างเราใส่หน้ากากของเพื่อป้องกันโควิดทุกคลินิกทุกโรงพยาบาลบอกว่าไข้หวัดน้อยลงอย่างเห็นชัดเจนเพราะ
ใช่
กัน PM 2.5 ด้วย
ถูกต้องและน้องปอพูดถูก
ค่ะ
นะฮะ
นะฮะ อาจารย์ครับผมอยากจะบอกว่าสสสนั้นมีภารกิจเยอะมากนะฮะอาจารย์ช่วยบอกสั้นๆนิดนึงปีหน้าสสสจะทำให้คนไทยสุขภาพดีขึ้นได้อย่างไร
ครับเราก็คือต้องลดปัจจัยเสี่ยง
สั้นๆโอ
ค่ะ
นะครับเหล้าบุหรี่นะครับเรื่องอาหารออกกำลังกายเราต้องเน้น
เค เออ
ค่ะ
อืมอืม
นี่นะครับปัจจัยเสี่ยงสำคัญและที่สำคัญก็คือทำยังไงให้สังคมเราเนี่ยเป็นสังคมที่คำนึงถึงสุขภาพในหลากห้ลาย
โอ
อืม
มิตินะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
วันนี้เรามีความชัดเจนว่าเทรนด์สุขภาพปีใหม่เป็นอย่างไรอย่าลืมนะครับว่าพฤติกรรมสุขภาพที่ท่านทำไม่ค่อยถูกต้องไม่พึงประสงค์เมื่อปีที่ผ่านมาปี 65 ปีหน้าเราจะปรับตนอย่างไรเพื่อจะอยู่กับโควิดให้ได้วันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ช่วยผู้จัดการสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพอาจารย์หมอไพโรจน์เสาน่วมเป็นอย่างสูงสวัสดีครับขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะคุณ
ครับ
ขอบคุณครับ
หมอค่ะ
โชคดีปีใหม่นะครับ
<laughs> สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเลยค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักอัปเดตข่าวสารกันสักครู่ในช่วงเราอัพจัดเทรนด์สุขภาพค่ะ
กรมการแพทย์โดยสถาบันโรคทรวงอกแนะในช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงปลายฤดูฝนจนถึงต้นฤดูหนาวให้ระวังเสี่ยงเป็นโรคติดเชื้อทางเดินหายใจจากเชื้อไวรัส RSV ซึ่งเป็นในโรคที่มีอาการคล้ายหวัดแต่อาจก่อให้เกิดอาการรุนแรงได้ในเด็กเล็กเด็กที่คลอดก่อนกำหนดและผู้สูงอายุมากกว่า 65 ปีรวมทั้งผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวการติดเชื้อไวรัส RSV เกิดจากการสัมผัสสารคัดหลั่งของผู้ติดเชื้อสามารถเข้าสู่ร่างกายได้ทั้งทางม่านตาจมูกปากหรือสัมผัสเชื้อโดยตรงจากการจับมือและแพร่กระจายได้ง่ายผ่านการไอหรือจามสำหรับผู้ป่วยที่ติดเชื้อไวรัส RSV มักมีอาการ 4-6 วันหลังได้รับเชื้ออาการโดยทั่วไปคล้ายไข้หวัดมีไข้ไอเจ็บคอมีน้ำมูกปวดศีรษะหากพบว่าเชื้อลงสู่ระบบหายใจส่วนล่างผู้ป่วยจะมีอาการรุนแรงหายใจเร็วหอบเหนื่อยไอรุนแรงทำให้เกิดภาวะปอดอักเสบบางรายรุนแรงเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวจึงควรหมั่นทำความสะอาดเครื่องใช้อุปกรณ์ภายในบ้านล้างมือบ่อยๆและใส่หน้ากากอนามัยลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคชนิดนี้ในปัจจุบันนี้ยังไม่มีวัคซีนป้องกันและไม่มียารักษาแพทย์จะดำเนินการรักษาตามอาการของผู้ป่วยหากพบว่าอาการไม่ดีขึ้นหรือมีอาการรุนแรงต้องรีบไปพบแพทย์ครับ
น้องปอปีใหม่ไปไหนไปเที่ยวไหน
ใช่ ปีใหม่อยู่เมืองไทยค่ะ
ปีใหม่อยู่บ้านแต่อยาก่จะบอกคุณผู้ชมนะครับว่าวันพรุ่งนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่และขอขอบพระคุณแฟนรายการ
ใช
Healthy Day Runway สุขภาพที่ติดตามรายการเรามาตั้งแต่เดือนมิถุนาจนถึงวันนี้
เออ
รวมทั้งหมด 129 ตอน
129ตอนที่มีคุณภาพมากค่ะอาจารย์สง่า
ไม่น่าเชื่อเลย และสิ่งที่เรา
ค่ะ
เอาความรู้ต่างๆมามอบให้กับท่านผู้ชมและท่านผู้ชมรับไปแล้วไปสู่การปฏิบัติแล้วทำให้สุขภาพดีขึ้นเป็นความภาคภูมิใจพวกเรามากๆเลยครับน้องปอ
อืม ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ
พวกเรา3คนนะฮะผมน้องปอแล้วก็หมอบิวต้องกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ให้อาจารย์สง่า ขอบพระคุณมากค่ะ
แล้วก็จะขอบอกว่า วันขึ้นปีใหม่นี้ ถ้าท่านผู้ชมปรารถนาสิ่งใด ขอให้ได้สิ่งเหล่านั้น ขอให้พระคุ้มครองของท่านดีตลอดไปนะครับน้องปออวยพรนิดนึง
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็ปอก็อยากจะขอบคุณคุณผู้ชมนะคะที่ติดตามรายการ Healthy Day รันเวย์สุขภาพมาสม่ำเสมอตลอดเลยรวมไปถึงขอบคุณแขกรับเชิญทุกท่านขอบคุณอาจารย์สง่าขอบคุณพิธีกรขอบคุณทีมงานโอ้ยทุกคนน่ารักมากๆเลยค่ะเป็นการทำงานที่สนุกมากรวมไปถึงอยากจะอวยพรนะคะให้ปีหน้าเนี่ยทุกคนเนี่ยสุขภาพดีปลอดจากโควิด
ครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ
ครับมีอีกท่านหนึ่งกำลังไปทำภารกิจอยู่ไม่ได้อยู่กับเราคุณหมอบิวคุณหมอบิวครับ
มี ใช่ค่ะ
ครับ
ทักทายท่านผู้ชมสักนิดหนึ่งครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ รวมถึงอาจารย์สง่าแล้วก็พี่ปอแล้วก็ทีมงาน Healthy Day รันเวย์สุขภาพด้วยนะครับเสียดายครับวันนี้ติดภารกิจเลยไม่สามารถเข้าไปที่สตูดิโอได้
ค่ะ
แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกนะฮะที่ได้เปิดหน้า <laughs> on air แบบนี้หลังจากที่เราใส่หน้ากากกันมาตลอดใช่ครับ
ใช่เพราะเราอยู่ในรถ <laughs> ค่ะ
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเป็นรายการหนึ่งนะครับที่บิวทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ เพราะว่าได้ใช้ความเป็นหมอในการที่จะสื่อสารเรื่องราวคุณภาพ แล้วก็เรื่องราวสุขภาพต่างๆให้คุณผู้ชมได้รับฟังแล้วก็รับชมนะครับ ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างเสริมสุขภาพนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองครับ โรคต่างๆ ไม่ได้มีเฉพาะแค่โควิดนะครับ ยังมีโรคอื่นๆ อีกมากมายที่เราจะต้องต่อสู้แล้วก็ดูแลตัวเองตลอดต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ในวาระปีใหม่นี้นะครับ ก็คงอยากจะขออวยพรให้กับทุกๆคนนะครับ คุณผู้ชมของ Healthy Day รันเวย์สุขภาพ อาจารย์สง่านะครับ พี่ปอแล้วก็ทีมงานทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงครับ อย่างไรก็ตามถ้าตัวเองแข็งแรงไม่ต้องมาเป็นลูกค้าของคุณหมอแน่นอนนะครับ
ขอให้ตาคุณหมอบิวสดใสเหมือนเดิมนะครับ
เนี่ย ค่ะ
คุณผู้ชมครับขอให้ท่านผู้ชมนั้นได้รับแต่สิ่งดีๆในปี
ค่ะ
2565 วันนี้เราต้องขอขอบคุณสวนนงนุชพัทยาขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนและวันนี้เมนูสุภาพดีส่งท้ายคืออะไรไปดูกันอีกทีหนึ่งวันนี้เรา3คนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์สง่า